แรงโกเองไหวปะเนี่ยน้องไม่ได้เหยียดแรงนะ ไปไปกูสงสารวะมึง offlane ใช่ไหมไอ้น้องมึง offlane นะไอ้แรงโกแพ้อะไรขนาดนั้นวะน้องอยู่โกก็หาเพื่อนเล่นยากพออยู่แล้วมันยังมาแพ้เป็นสิบตายล็อก offlane ให้น้องมันนะน้องคนสองเล่นไรน้องพี่อยากเห็นลิกเตอร์อ่ะเองพอแบบโอ้โห มาว่าเอาเรื่องไม่ผมเป็นคนให้โอกาสน้องมันอาจจะไม่ได้อ่อนน้องมันเจอทีมอ่อนรอบนี้เองเจอทีมดีแล้วน้องลิกเตอร์เองพิสูจน์ซะว่าซูพีมห้องซูก็ไม่คณามือเองแรงโกดิวะโอ้โหกรอบแบบกรอบนี่โล้นเชียอาคอนโดพิมพ์ว่าสู้ๆให้กับน้องลิกเตอร์แรงโกหน่อยครับน้องแพ้มาโอ้โหแม่งแบบแพ้แบบแพ้ไม่รู้จะแพ้ยังไงอ่ะสร้างเกมก็แพ้เล่นแรงก็แพ้โหมดธรรมดาก็แพ้ให้กำลังใจน้องเขาหน่อยครับคอนโด offlane ระวังกบมันมุดนะกบมันชอบมุด offlane นะครับระวังด้วยเลนพี่มี roam อยู่ ไม่ต้องห่วง นะกดถ้าเคลียร์ wave เดียวก็มาเติมนะมา
Hmm, battlefield or poolside?
ยัดลูกบอลสักทีนึงอะไรอย่างงี้ ลุยฮะ ตานี้ลิกเตอร์ชนะยี่สิบดอลโอ้โหมีกำลังใจเลยแบบนี้ ปาร์คเข้าให้หนึ่งที กบอยู่บนอ่ะมันมุดบนจริงด้วย
Can you help me put on some sunblock?
อ่ะลิกเตอร์เรา save สวย ผมตีนก
Let me get a bigger gun!
ไอตี มังกรเล็ก มังกรเล็กได้โกเยอะนะทุกคนเห็นปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ร้อยยี่สิบแปดโกนะมีตีมี่ด้วยปกติประมาณแบบร้อยสิบร้อยแปดนะ เรามีตีมี่ boost เงินนะครับมันก็เลยแบบว่า ได้เยอะนะ จบบนโอเคฮะสวย เกมนี้เจอกบเจอซีซีตัวอัดนะ ครับ
Watch me!
ผมออกเป็นอ่ารองเท้าต้านซีซีนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไฟมังกรต้องพร้อมเล่นนะ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เปิดตาเปิดตา ไฟมังกรพร้อมเล่นนะน้องติมี่ถ้า แบบ
I need my beauty sleep.
เล่นไฟมังกรพยายามมานะสองนาทีนะครับ
ลิเป้พี่แต่แต่น้อง
น้องริกเตอร์ เกี่ยวแบบนั้นแล้วมาไฟมังกรนะครับ
Hey, you! Can we get some barbecue going?
เฮ้ย ยังไงน้องเน สวยน้องเนสวย สวยครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยกบเจ็บกบเจ็บจัด มาดิ
Nah, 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 nah.
มาดิ อุ้ยเจ็บจัดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยละสวยละพี่เอาฮิวแป๊บ น่าจะได้มังกรนะ
ถอยก่อน
เราเรียกมาเราเรียกมา
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ อุ้ยฉีผัก น้องลิกเตอร์ น้องลิกเตอร์ น้องลิกเตอร์น้อง น้องลิกเตอร์
พี่พี่ ตามเนี่ย
น้องลิกเตอร์ ไฟมังกรน้องลิกเตอร์ น้องลิกเตอร์ กูว่ากูพูดชัดเจนนะ น้องลิกเตอร์ได้ยินพี่ไหมครับ น้องลิกเตอร์ น้องได้ยินพี่ไหมครับ
An ally has been defeated.
ถึงไหมน้องเนสวย
Battlefield or poolside? No match for me!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พอน้องเนพอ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 
Watch me!
An ally has been defeated.
น้องลิกเตอร์ สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น้องลิกเตอร์กลับกลับบ้านเลยครับกลับบ้านเลยครับน้อง แต่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
Mm, I need my beauty sleep.
กลับบ้าน ฮิวแล้วก็ไปกัน wave บนนะครับ กันป้อมบนนะ กันป้อมบนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีมี่
มาดิก่อนมาดิมาดิ
Hey you, can we get some barbecue going?
ในบ้านเนี่ยตีบ้านหน่อย ระวังกบมา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ooh, let me get a
โห น้องเนยมีชุบป่ะ ชุบหน่อยชุบหน่อย
An enemy has been defeated.
พี่ถอยนะพี่ ถอยพี่หมดพี่หมด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
เกือบตุย
An enemy has been defeated.
ได้อยู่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 สวยอยู่ โอเค
Can you help me put on some
ชนะพี่มาอยู่ครับ
Enemy ultimate.
แล้วอ้าวน้องลิกเตอร์ อืม ไอ้กอนรับบนทันปะน่ะ
Ooh, let me get a bigger gun!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่าทันว่ะ
เริ่มเลย
Nah, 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 nah.
You have defeated an enemy.
มาดิวะ มาดิวะ
Hmm, battlefield or poolside?
โอ้โห ไม่เป็นไรน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคโอเคพี่เข้าใจ หัดเล่นใช่ไหมเพิ่งโหลดมาใช่ไหม
Watch me!
อืม รู้ไหมว่าแรงไหนเป็นแรงไหนรู้ใช่ไหม
Dragon has been defeated.
Ah, mm,
ถ้าได้ ถ้าแบบ เห็นสตรีมเมอร์ที่แบบ
I need my beauty sleep.
มีคำว่าซูพีมอย่าเข้ามานะลูก
ป้อมเลน Dark ของเรา
อย่าไปเล่นกับเขานะเข้าใจไหม มันแรง
Been destroyed.
มันแรงที่แบบเราเล่นยากนะเข้าใจเปล่า
Enemy onslaught.
อุ้ยสวยตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยจับสวยมาก รอเรียกมาพอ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  เฮ้ยไม่ไม่เล่นดิน้องนาโก
An ally has been defeated.
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้พี่บอกถอยก็คือถอยครับ ไม่จับไม่ล็อกอะไรทั้งนั้นน่ะมันมีตัวขัดล็อก
Hey you, can we get some barbecue going?
น้องนี้ถอยเลยครับปล่อยแตกปล่อยแตกข้างล่างปล่อยแตก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะน้องลิกก็เหนื่อยแล้วนะนาโกะฟังพี่นะ
Oh, forget about work.
โอเค ไหม
I'm going to enjoy my vacation. The surf's up! Ooh, let me get a bigger gun.
ดูพี่หน่อย ดูพี่หน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Na na na.
สวยครับ
Destroyed. Ultimate.
ดูหน่อยดูเอนดอร์หน่อยเอนดอร์ มีชุบมีอะไรไหมรับเพื่อนสวย
Enemy has been defeated.
ดีดีมาก น้องริกเตอร์สวย
ป้องกัน
สวยเออดีดีดี ดีครับเรากด ulti ก่อนค่อย skill หนึ่งโอเคไหมน้องริกเตอร์ skill หนึ่งแล้วอ่า ulti แล้ว skill หนึ่งงัดนะ โอเคไหมครับ
Ooh, let me get a bigger gun.
สวยสวยพี่เทพโอ้โห พอน้องริกเตอร์เลยอะเนี่ยพี่ถึงได้อ่า shutdown ฉี่นะ โอเค combo ริกเตอร์มัน ulti แล้ว skill หนึ่งงัดนะพี่เป็นริกเตอร์เม็ดส้ม เราเข้าใจคำว่าริกเตอร์เม็ดส้มไหม คือคนที่เล่นริกเตอร์เก่งที่สุดในเกม อาร์ โอ วี อะครับ เออพี่เป็นคือพี่คือคนคนนั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากลางแรกไม่เป็นไร ไปกลางคนหนึ่งเออน้องเนไปสวยละสวยละสวยละ น้องเนกลางล่างสวยละ
An ally has been defeated.
เรากลางสวย
Can you help me
โอเค
Has destroyed a
sunblock?
เฮ้ยเอาดิ
tower.
No match for me!
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Watch me!
โอ้โห แล้วฉี่มาไงวะเนี่ยตรงเนี้ย ถอยได้ปะ
Down.
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV แค่ใช้ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารแจ่มๆได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลย เสียเปรียบเว็บปะเนี่ย ไอ้กอสปีดเว็บหน่อยเว้ย เซ็งเลยฉี่แม่ง ถ้าผมไม่เห็นด้วยน้องเนไม่อยู่ด้วย
Oh! Hmm. Battle. Na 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 na.
มีนะในนั้นอ่ะเออพี่ยิงให้ดูอยู่ ชุบชุบชุบ สวยสวยเล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อยหน่อย
Oh no. I'm going under.
Defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เออฉี่มาอีกแล้ว
Enemy double kill. An ally has been defeated.
แล้วเมื่อกี้ผมไม่เห็น ฉี่ในในอะไรนะอยู่มันลิกเตอร์
ใช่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  มันเล่นเป็นมันเล่นตึง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้างล่างนาคอสไป ตรงนี้พี่ปล่อยไม่เป็นไร
Your tower has been destroyed.
นึกว่าน้องเนเห็นไอ้ไอ้นี่มันอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ระวังนะระวังนะ
ป้อมในของเรา
เล่นได้ปะเจ็บจัดเลย
ถูกโจมตี
สวย
You have defeated an enemy.
Ooh, let me get a bigger gun.
สวยครับสวยครับ หาเล่นได้นะหาเล่นได้นะ เราเยอะกว่ามันไม่มีนาคอสอะ แต่ระวังฉี่ผักอะฉี่ผักสวยจัดเลย
I need my beauty sleep.
An enemy has been defeated.
Na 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 na.
An enemy has been defeated.
มังกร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 มา
รวมตัว
โอ้โหแม่งคอมโบโหดจัดหาตัวให้รอเลี้ยว
Your tower has been destroyed.
สวยครับสวยครับสวยครับ
skill ultimate
เว้ยเอาดิเอาดิเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวเนี่ยมาดิ
No match for me.
An enemy has been defeated.
สวยตุยตุยตุย
You have defeated an enemy.
พอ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 
skill ultimate
มาเล่นเลยขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลย ระวังฉี่นะระวังฉี่นะ น้องลิกเตอร์มาเลยครับน้องลิกเตอร์มาเลยครับ
Ooh, let me get a bigger gun.
สวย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  แล้วกัน
สวยสวยสวย
Team has destroyed a tower.
Nah, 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 nah.
สวยครับสวยครับเจ็บจัดเจ็บจัดระวังฉี่ผัก
Watch me!
สวยเจ็บจัดเลยเอาป้อมป้อม กบเกิดนะกบเกิดนะ แค่นี้พอพอพอดาร์กดาร์กดาร์กสวยสวยสวยละสวยละสวยละ
Vacation.
สวยละครับสวยละครับ
เอาเราเรียกตัวมาด้วยโอ้โห คอมโบน่ากลัววะ
ติดเคิร์ดติดเคิร์ดไม่เอาเล่นเล่นกลางเล่นกลางได้ปะ
No match for me!
อุ้ยรอเลี้ยวจะตุยอุ้ยรอเลี้ยวตุยดูพี่หน่อยดูพี่หน่อย ดูพี่หน่อยครับ สวยครับ
Double kill.
เอาฉี่ดิฉี่ดิตัวแบกเลยฉี่อะ สวย จบเลยจบเลยมาจบเลยมา
Been defeated.
มีสอง wave มีสอง wave จบได้จบได้ มาเว้ย
ที่สุด
สวยเลยครับสวยเลยครับมีชุบสวยเลยครับ
An enemy has been defeated.
มาดิวะ โอ้ยจะไปเว้ย
Double kill.
มาดิวะ สวยน้องลิกเตอร์ เองก็เล่นห้องซูไหวนี่หว่า วู้
Victory.
โอ้โห แรงโกแล้วไงครับแรงโกแล้วไงแค่ฟังทีมมันก็เล่นง่าย แค่ ฟังทีม
Every day with me is a sunny day.
เก่งมากน้องลิก อุ้ยแต่แบบน้องตายน้อยนะ น้องตายน้อยมากเลยนะ ลิกเตอร์ดิวะเออ ห้าหก ดาวนี่เท่าขนาดผมเลยโอ้โหลิกเตอร์ damage เก้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะน้องลิกเตอร์วงในบอกคือมาร์กี้จริง